สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบัญชีต้องรู้ภาษีต้องใช้นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของประเด็นร้อนนะครับ เนื่องจากก็หมดปี 2565 ไปแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นช่วงของการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับสำหรับเจ้าของกิจการ นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าออนไลน์ออฟไลน์นะครับรวมถึงพนักงานประจำด้วยนะครับ วันนี้ที่จะมาพูดกันก็คือเรื่องของเงินเข้าบัญชียังไงสรรพากรถึงจะรู้นะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้สรรพากรได้มีออกกฎหมายว่าให้สถาบันการเงินและผู้ให้บริการแอป wallet ต่างๆเนี่ยส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรเมื่อข้อมูลนั้นๆเข้าเงื่อนไขนะครับ ทีนี้เงื่อนไขอะไรที่จะถูกส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรและเงื่อนไขอะไร ยังไม่ถูกส่งข้อมูลกรมสรรพากรนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เงื่อนไขที่1นะครับก็คือมีการฝากหรือรับโอนเงินทุกบัญชีรวมกันใน 1 ธนาคารนะครับ หรือ 1 แอป wallet เนี่ย ตั้งแต่ 3,000 ครั้งขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ธนาคาร A เรามีบัญชีเงินฝากอยู่ 2 บัญชี นะครับของธนาคาร A นะครับ บัญชีที่1เนี่ยมีเงินเข้าไป 1,600 ครั้งนะครับ บัญชีที่ 2 มีเงินเข้าไป 1,900 ครั้ง นะครับ เราไม่ดูยอดเงินนะ เงื่อนไขแรกนะครับ ไม่ดูยอดเงินนะครับ เมื่อเอาจำนวนครั้งที่เงินเข้าเนี่ยของบัญชีที่ 1 และบัญชีที่ 2 มารวมกัน นะครับ จะเป็น 3,500 ครั้งนะครับ บัญชีนี้ก็จะถูกส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรนะครับ โดยที่ไม่ดูเลยว่าเงินเข้าจะเยอะหรือจะน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะถ้ามีเงินเข้ารวมกัน ตั้งแต่ 3,000 ครั้งขึ้นไป ก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่2นะครับคือมีการฝากหรือรับโอนเงินทุกบัญชีรวมกันใน1ธนาคาร หรือ 1 แอป wallet เนี่ยตั้งแต่ 400 ครั้งขึ้นไป และยอดเงินเข้ารวมตั้งแต่ 2 ล้านบาทขึ้นไปนะครับสำหรับข้อนี้จะมี 2 เงื่อนไข นะครับ เงื่อนไขแรกก็คือต้องมีการโอนเงินหรือการฝากเงินเข้าเนี่ยตั้งแต่ 400 ครั้งขึ้นไป และยอดเงินรวมของเงินที่เข้ามาเนี่ยตั้งแต่ 2 ล้านบาทขึ้นไป นะครับ มาดูเงื่อนไขนะครับ เช่น เรามีธนาคาร A นะครับ บัญชีที่ 1 มีเงินเข้า 399 ครั้งนะครับ ยอดเงินที่เข้าเนี่ยรวมกันอยู่ที่ 900,000 บาทนะครับ ธนาคาร A บัญชีที่2นะครับ มีเงินเข้าทั้งหมดแค่ 7 ครั้งนะครับ แต่ยอดเงินรวมเนี่ย1,200,000 บาทนะครับ เมื่อนำ2บัญชีเนี้ยของ 1 ธนาคารมารวมกันนะครับ จะมีเงินเข้าทั้งหมด 406 ครั้งนะครับ ยอดเงินรวม 2,100,000 บาทนะครับ ถ้าเงินฝากของคุณมีการนำเงินเข้า 406 ครั้ง และยอดเงินรวม 2,100,000 บาท ก็จะถูกนำส่งข้อมูลเนี่ยให้กรมสรรพากรนะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้เรารู้เงื่อนไขแล้วว่าถ้าเงินเข้าบัญชีแบบไหนจะถูกส่งข้อมูลให้กรมสรรพากร ทีนี้เรามาดูว่าแล้วเงินเข้าบัญชีแบบไหน เราไม่ถูกส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรบ้างนะครับ มาดูนะครับว่าเงินเข้าแบบไหนไม่ถูกส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือเงินเข้าทั้งปีเนี่ยไม่ถึง 400 ครั้งนะครับ ไม่ถึง 400 ครั้งนะครับ ซึ่งถ้าเงินเข้าทั้งปีไม่ถึง 400 ครั้งเนี่ย ยอดเงินรวมเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ นะครับจะยอดเงินสูงถึง900ล้าน ก็ไม่ถูกส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรนะครับเพราะเงื่อนไขของเขาคือถ้ามีรายการเงินเข้าตั้งแต่400ครั้งขึ้นไป keyword อยู่ตรงนี้นะครับตั้งแต่400ครั้งขึ้นไปแต่เนี่ยไม่ถึง400ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นไม่เข้าเงื่อนไขแล้วนะครับแม้ว่ายอดเงินจะเกิน2ล้านก็ตามนะครับไม่เข้า2เงื่อนไขเพราะฉะนั้นไม่ถูกส่งข้อมูลนะครับต่อมานะครับเงินเข้าทั้งปีเกิน400ครั้ง ดูนะครับเกิน400ครั้งแต่ไม่ถึง 3,000 ครั้งนะครับและยอดเงินรวมไม่ถึง2ล้านบาทแม้ว่าจะเกิน400รายการนะครับก็ไม่ถูกส่งข้อมูลนะครับหลักๆ keyword มีอยู่แค่ 3,000 ครั้ง400 ครั้ง2ล้านบาท keyword หลักมี3ตัวนี้เลยนะครับว่าจะถูกส่งข้อมูลเข้ากรมสรรพากรหรือว่าไม่ถูกส่งข้อมูลนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่ากรมสรรพากรจะได้อะไรจากธนาคารและแอป wallet บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือชื่อนามสกุลนะครับของเจ้าของบัญชีนะครับอย่างที่2คือเลขประจำตัวประชาชนนะครับของเจ้าของบัญชีนะครับ ข้อมูลที่3เนี่ย ชื่อธนาคารหรือว่าชื่อแอป wallet นะครับจริงๆ เขารู้ตั้งแต่ที่ว่าธนาคาร A ส่งข้อมูลมา แอป wallet A ส่งข้อมูลมาตรงนี้เขาก็จะรู้แหละว่าข้อมูลมาจากธนาคารไหนมาจากแอปไหนนะครับ ข้อที่4เลขที่บัญชีเงินฝากนะครับ ข้อที่5จำนวนครั้งนะครับซึ่งจะมาเป็นยอดรวมนะอย่างเช่น มีการฝากเข้าทั้งหมด 3,500 ครั้งนะครับข้อที่6ยอดเงินรวมนะครับอย่างเช่น ยอดเงินรวมเงินเข้าทั้งหมดก็จะมาเป็นยอดรวมนะครับทีนี้นะครับเรามาดูช่วงเวลาว่าเขานับจำนวนเงินเข้ากับนับยอดรวมของเงินที่เข้าเนี่ยเขานับตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับ ช่วงเวลานะครับของข้อมูลที่นำมานับรายการเนี่ยว่าเงินเข้าทั้งหมดเท่าไหร่ยอดเงินรวมเป็นเท่าไหร่นะครับเขานับตั้งแต่1มกราคมถึง31ธันวาคมของทุกปีนะครับแต่ถ้าเกิดบัญชีใหม่แล้วเพิ่งเปิดบัญชีกุมภาเขาก็จะนับตั้งแต่เพิ่งเริ่มเปิดบัญชีนะครับถึง31ธันวาคมของปีที่เราเพิ่งเปิดนะครับในปีแรกส่วนปีถัดไปก็จะเริ่ม1มกราคมถึง31ธันวาคมของปีนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง กดไลค์ให้กับช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ